สวัสดีค่ะ พบกับ Pa Duern Channel อีกแล้วนะคะ ป้าเดือนคนเก่าสาวเดือนคนเดิมนี่เองนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาเยี่ยมชมช่อง Pa Duern Channel แล้วก็ขอบคุณที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันนะคะ วันนี้จะพามาเยี่ยมชม ของไทยเรานะคะ อาหารไทยผลิตภัณฑ์ของไทยเรา และสิ่งต่างๆที่ส่งเข้าจากประเทศไทยเรานะคะ นี่เลยนะคะ ที่ประเทศเพื่อนบ้านของเราเขาบอกว่าคิดจะแบนสินค้าไทย แล้วคิดไหมคะว่าสินค้าไทยน่ะไม่ได้ส่งไปแค่ประเทศเพื่อนบ้านระหว่างประเทศลาวหรือว่าประเทศเขมรประเทศเมียนมาเท่านั้นนะคะ แต่อาหารไทยผลิตภัณฑ์ของไทยทุกชนิดก็ส่งออกทั้งยุโรปภาคเอเชียทุกประเทศนะคะ ที่มีออเดอร์เข้ามาที่เห็นอยู่เนี่ยอยู่ที่ประเทศยุโรปนะคะ อยู่ที่ยุโรปประเทศเยอรมนีนะคะ อาหารที่ส่งเข้าเห็นไหมคะ อาหารไทยดังไกลไปทั่วโลก ผลิตภัณฑ์ของไทยแบรนด์ของไทยนะคะ ดังมาถึงยุโรปนะคะ เขาส่งสินค้าข้ามทวีปกันมาถึงยุโรปเลยนะคะ ไม่ว่าเราจะอยู่โซนไหนของโลก เราก็จะมีอาหารของไทยเรานะคะ หรือว่าผลิตภัณฑ์ของไทยเราอยู่ทั่วทุกมุมโลกนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้เนี่ยเป็นห้างสรรพสินค้าของคนไทยนะคะ ที่อยู่ประเทศเยอรมันค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าประเทศเพื่อนบ้านของเราบอกว่าจะคิดจะแบนสินค้าไทยไม่นำสินค้าของคนไทยเข้าประเทศ แล้วคิดดูไหมล่ะคะว่าประเทศต่างๆที่เขายินดีต้อนรับประเทศไทยเราสินค้าไทยเรานั้นนะมีอีกกี่ร้อยประเทศที่จะส่งสินค้านั้นออกไปทั่วยุโรปนะคะ ประเทศที่ส่งสินค้าไปน้อยที่สุดก็คือประเทศลาวและกัมพูชานะคะ นั่นเป็นแค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์เท่านั้นถ้าเทียบกับสินค้าไทยต้องส่งออกไปยุโรปหรือว่าประเทศต่างๆนะคะ นั่นเป็นส่วนน้อยมากๆเลย ส่วนใหญ่แล้วทางยุโรปเนี่ยจะมีมากที่สุดนะคะ แล้วก็มีผลิตภัณฑ์ของไทยอยู่ทั่วทุกมุมเลยเนาะ แล้วถ้าเกิดว่าคนไทยเราเนี่ยไปอยู่ที่ไหนก็ตาม ไม่เคยคิดว่าจะไม่มีสินค้าไทยเรานะคะ ดูสิคะ ดูให้ชัดๆเลย ที่เห็นอยู่เนี่ยสินค้าของไทยเราทั้งนั้นเลยเห็นไหมคะ น้ำมันหอย ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันหอยเจ หรือว่าน้ำมันหอยที่ทำมาจากหอยนางรมหรือว่าผลิตภัณฑ์อื่นๆ ก็ตามนะคะ เห็นไหมคะ เนี่ย น้ำส้มสายชูยังมีเลยนะคะมีทุกอย่างที่นี่ไม่บอกว่า เป็นของไทยเนี่ยไม่มีใครรู้นะคะแต่เนี่ยเป็นของไทยทั้งหมดนะคะเป็นของคนไทยแล้วร้านนี้ก็เป็นร้านของคนไทยอีกด้วยนะคะที่มาทำการ เปิดร้านขายอาหารและก็ขายของชำที่ประเทศเยอรมนีนะคะ ของต่างๆเห็นไหมครกสากยังมีเลยเตาอั้งโล่ก็มีเห็นไหมคะอันเนี้ยก็จะเป็นพวกผลไม้นะคะผลไม้กระป๋องเห็นไหมคะทั้งเงาะกระป๋องลำไยกระป๋องขนุนกระป๋องและลูกจากลูกตาล อะไรพวกนี้มีหมดนะคะ ขอให้ สั่งมาว่าคุณต้องการอะไรไม่มีว่าที่นี่จะไม่มีนะคะผักกาดดองกระป๋องก็ยังมีเลยนะคะถึงแม้ว่า จะอยู่ห่างไกลต่าง จากประเทศไทยแต่ถึงว่าจะอยู่ยุโรปเราก็ยังมีอาหารไทยที่ส่งเข้ามาทวีปยุโรปนะคะอย่าคิดว่า คนไทยน่ะ ทำสินค้าไม่ได้ทำสินค้าแค่ส่งออกเพื่อนบ้านแต่ประเทศไทยทำสินค้าเพื่อที่จะส่งออกไปยังต่างแดนและก็แดนไกลที่ ประเทศไหนที่ประเทศไทยเราทำสินค้าที่พร้อมที่จะส่งออกไปได้ก็พร้อมที่จะส่งออกทุกประเทศนะคะมีทั้งคนไทยแล้วก็ชาวประเทศเยอรมันชาวยุโรปที่นี่เขาก็ทานอาหารไทยนะคะเขาก็มาจับจ่ายใช้สอยกันซื้อของไทยไว้กันเป็นจำนวนมากเลยล่ะแล้วแต่ใครอยากจะได้สินค้าอะไรนะคะในนี้มีให้หมดเนี่ยเป็นขนมนะคะข้าวกายศาสตร์นี่เห็นไหมคะปลากระป๋องปุ้มปุ้ยค่ะนี่เห็นไหมปลากระป๋องชนิดเนี่ยมีทุก ประเทศนะคะส่งออกทุกประเทศนะคะเห็นไหมของไทยเราอะไม่น้อยหน้าใครนะคะดังไกลไปทั่วโลกเลยทั่วโลกรู้จักอาหารไทยไม่ว่าจะไปร้านไหนถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ร้านอาหารของคนไทยหรือว่าเป็นร้านซูเปอร์มาร์ท ของคน เยอรมันที่เนี่ยก็มีร้านก็มีอาหารไทยแทรกอยู่ทุกที่ไปเลยนะคะอันนี้จะเป็นข้าวสารเนาะ ข้าวสารเนี่ยก็ส่งมาจาก ประเทศไทยแล้วก็ประเทศอื่นๆส่งเข้ามากันเต็มไปหมดนะคะของทุกอย่างเนี่ยไม่ได้มีแต่ของไทยอย่างเดียวที่ส่งเข้ามาเขาประเทศอื่นๆก็ส่งเข้ามาด้วยแต่ทีเนี้ยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นของไทยเรานะคะ เห็นไหมคะมาม่ามีเป็นลังแล้วก็มีเป็นห่ออันตรงนี้จะเป็นโซนมาม่านะคะมาม่าเนี่ยเราจะซื้อเป็นห่อก็ได้หรือว่าเราจะซื้อเป็นกล่องก็ได้นะคะมีทุกยี่ห้อของที่นี่นะคะมีหมดนะคะ ไม่ว่าคุณจะเลือกสรรสินค้าอะไรมาที่เนี่ย ที่นี่น่ะ ถ้าเข้ามาในนี้แล้วอ่ะนึกว่าเราอยู่ประเทศไทยนะคะเราไม่ได้คิดว่าเราอยู่ยุโรปเลยหรือว่าเราอยู่ต่างประเทศเลยที่เนี่ยร้านอาหารขายของชำเนี่ยของไทยเราร้านใหญ่มากแล้วเนี่ยร้านนี้เนี่ยที่ไปถ่ายเนี่ยแค่ร้านเดียวนะคะแล้วตั้ง กี่สิบร้านที่อยู่ในนี้เนี่ยนะคะในยุโรปเนี่ยในประเทศนี้เนี่ย มีไม่รู้ว่ากี่ร้านนะคะ อันนี้ก็เป็นวุ้นเส้นตามังกรเนาะ ของเขาขายดีมากๆเลยนะคะเห็นไหมคะนี่เป็นเส้นอาหารที่เป็นพวกเส้นนะคะจะเป็นเส้นหมี่เส้นก๋วยเตี๋ยวหรือว่าเส้นขนมจีนเส้น ปอเปี๊ยะอะไรพวกนี้มีทุกยี่ห้อเลยนะคะเนี่ยอยู่ตรงนี้ทั้งหมดเลยนะคะ อันนี้โซนนี้ก็จะเป็นของแช่แข็งนะคะ ของถนอมอาหารอย่างเช่นไส้กรอกอีสานหรือว่าลูกชิ้นอะไรประมาณนี้นะคะหรือว่าปลาทูปลาดุกปลาทะเลกุ้งสดหรือว่าปูอะไรประมาณนี้นะคะจะอยู่ในตู้นี้ทั้งหมดเลยเราก็มาเลือกหากันได้เลยนะคะเห็นไหมล่ะคะว่าของไทยเราอะดังไกลไปทั่วโลกเลยนะคะไม่ได้มีแค่ ส่งไปเพื่อนบ้านของเราแล้วเท่านั้นนะคะในยุโรปก็มีของกินของใช้ของไทยเราส่งไปทั่วเลยนะคะนอกจากเนี่ยไม่ใช่แค่ของจำพวกกระป๋องหรือว่าของสดของแช่แข็งเท่านั้นผักสดก็ยังมีนะคะผักสดเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะคะเรา เลือกซื้อเลือกสรรหากันได้เลยนะคะว่าเราจะอยากทานอะไรนะคะมาที่ร้านเอเชียเนี่ยเราจะได้หมดทุกสิ่งทุกอย่างเลยเห็นไหมล่ะคะอย่าเพิ่งทะนงตัวเกินไปว่า ไม่ได้ส่งไปประเทศเพื่อนบ้านแล้วอ่ะเราจะไม่มีที่นะคะเราไม่เคยง้อเลยนะคะว่าถ้าเรา ไม่มีประเทศเพื่อนบ้านติดบ้านเราน่ะแล้วเราจะไม่มีที่อื่นส่งออกดูสิคะดูให้เห็นเลยว่า ของไทยเราเนี่ยดังไกลไปทั่วโลกเลยนะคะเอาเป็นว่าคลิปนี้ลาไปแล้วนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะลาไปแล้วสวัสดีค่ะ